ชมบรรยากาศฝนตกไปนำกันครับผม เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนาะฝนตก <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศฝนตกไปนำกันนะครับผม เมื่อนี้มาเฮ็ดงานนะครับแต่ว่ามาเฮ็ดงานฝนตก รอบบ่ายนะครับผม เลยได้บรรยากาศเปลี่ยนแปลงครับผม บรรยากาศอยู่ชุ่มกินเย็นนะครับ มาใส่งานนะครับผม ฝนตกนั่งเศร้าห่มครับผมบ้านนี่ ตกได้ตกดีแล้วครับผม สามสี่มื้อมานะครับผมฝนตกครับผมเมื่อนี้ฝนตก ว่าก็ห้อง โอ้ยบรรยากาศ หนาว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 ผู้ใดมาได้ครับเด้อบ้านผู้ใดฮ้อนนะ นี่แหละครับสิงคโปร์นะครับน้อง ฝนตกแดดแล้วก็ฝนฝนแล้วก็แดดที่นี่แหละครับผม บรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำนะครับนะ เวลาฝนตกมากครับผม ฝนตกมาจิตใจก็เบิกบานครับผม <laughs> ถึงน้ำฝนนะครับนะเพราะว่าไป เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีน้ำฝนที่โล่มมากครับ เป็นชุ่มฉ่ำนะครับแห้งพร้อมเลยครับผมบนธรรมดา ถ้าที่แห้งตั้งแต่กับผมพูดกันแล้วครับผมได้ปั๊มมึงเนาะ รู้สึกว่าตกหนักครับผม หนักมาก เป็นธรรมชาตินะครับนะเป็นธรรมชาติของ ฤดูกาลครับผมสิงคโปร์นะครับเนาะ ก็ที่นี่จังซี่แหละครับมีฝนมีแดด แต่ที่หาความหนาวก็คือสิบ่ได้ครับ หนาวก็สิหนาวน้ำฝนนี่แหละครับมีหรอก <laughs> มีน้ำฝนนี่แหละครับหนาว หนาวน้ำนะครับเนาะ ไม่ใช่หนาวด้วยอากาศ อากาศที่หนาวครับหนาวด้วยอากาศน้ำน้ำฝนนะครับเนาะ แล้วฝนตกก็ฟ้าห้อง บรรยากาศครับผม อ่า คอยลงแล้วครับผมซ่าลงแล้วนี่สิแล้วครับผมฝนสิงคโปร์นะครับเนาะ ตกมาแห้งหนักๆมากครับผมหนักนะตกหนักๆมากแล้วก็สิ คอยเลื่อนไป แต่ว่าอีกสักห้าหกนาทีก็ไม่แล้วครับ ตกมาอีกแล้วครับแห้งๆเหมือนเดิมครับผมตกหนักเหมือนเดิมครับผม ก็ถือว่ามีอย่างน้อยแห้งหนักไอ้แห้งๆเนาะครับเนาะ ฝนตกหนักนี่แหละครับผมถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านเขาก็จะเรียกว่าฝนตกแห้งเนาะครับเนาะ ถ้าทั้งภาคกลางนี่ก็จะว่าโอ้ฝนตกหนักจริงนะเธอ <laughs> สมัยก่อนก็เคยดีผู้ผู้บางคนก็สิเคยเห็นนะครับโฆษณา มีโฆษณาบางสิ่งบางอย่างนะครับเนาะ เพิ่นว่าโอ้โหเธอวันนี้ฝนตกหนักจริงนะเธอเพิ่นถือว่า <laughs> น้ำย่อยใส่ถ้วยป่น <laughs> ไอ้ถ้วยป่นถ้วยแกงนะครับเนาะว่าโอ้วันนี้ฝนตกหนักจริงนะเธอเพิ่นว่า <laughs> ที่ว่างอยู่นี่ก็เป็นเครื่องนะครับเครื่องอ่า เป็นตัวแท่นแท่นหลังนะครับแท่นหลังเอ่อไว้กับข้อต่อ ข้อต่อไว้แต่ใส่กับไอ้แยกเนาะครับเนาะ เพื่อเวลาแยกสุดไปแล้วก็เอาตัวนี้ลงไปนะครับเพื่อต่อการทำการเจาะยูไปนะครับเนาะ ยูไปไปนำกันกับหัวเจาะนะครับเนาะ บางคนที่ว่าโอ้ยเจ้าเว้าจั่งใด บ่าวหยัดว่าสิว่า <laughs> หมู่ข้อยบ่เห็นนำเจ้าดอกว่าสิว่าก็สิเว้าคร่าวๆให้ให้ฟังนะครับเนาะบางคนก็อาจสิบ่รู้ บางคนผู้เพิ่นนั่นเคยเฮ็ดเคยทำมันก็อาจสิรู้เนาะครับเนาะแล้วก็รู้หลายก็ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อบ่าวหยัดก็บ่ได้รู้หลายนะครับเนาะ พอมีเวลาก็ได้เล่าสู่กันฟังนะครับเนาะนี่ก็เป็นการเจาะท่อนะครับเนาะ เจาะท่ออุโมงค์เจาะอุโมงค์นะครับเจาะอุโมงค์วางท่อครับผม ท่อน้ำครับผมก็สิทำการขุดเจาะขุดไปแล้วล่ะครับผมอ่า ขุดไปสุดเอ่อถึงหลุมที่เอาหัวขึ้นแล้วนะครับตอนนี้รอ กำลังอ่าแยกซีเมนต์อยู่ครับผมตอนนี้แต่ว่าฝนตกมากก็ได้หยุดซะก่อนนะครับเนาะฝนตก อ่าเช้าพุ่นละฝนตกหยุด ฝนหยุดตกพุ่นละครับผมค่อยสิได้เฮ็ดต่อนะครับเนาะ เฮ็ดเอ่อแยกต่อครับแยกแล้วออกแยกซีเมนต์นะครับแยกซีเมนต์ออกแล้วก็สิได้ทำการอ่ายู่ ยู่ยู่ยู่เครื่องออกเนาะยู่เครื่องเอาเครื่องออกเครื่องที่เจาะนะครับเนาะยู่ออก เพราะว่า ถึงจุดหมายแล้วก็ต้องเอาเครื่องออกนะครับเอาเครื่องออกเรา ก็สิทำความสะอาดไปครับผมสะอาดท่อนะครับทำความสะอาดท่อ ตอนนี้กำลัง แยกอยู่นะครับเนาะ กำลัง ทำความสะอาดแล้วก็แยกซีเมนต์ออกครับผมแล้วก็ค่อยเอาหัวออกเนาะครับเนาะเอาเครื่องเครื่องเจาะออกครับผม แล้วก็บางคนสิว่าจักแม่นหยังหัวจักแม่นหยังเครื่องสิว่า <laughs> แต่ผู้เคยเพิ่นเคยติดตามเพิ่นก็สิรู้จักนะครับว่าเครื่องเป็นจั่งใดเครื่องเจาะเป็นลักษณะใดนะครับเนาะเพราะว่าเคยลงคลิปไปอยู่ครับผมคลิปสั้นก็ลงคลิปยาวก็ลงอยู่นะครับผม ลงไปให้ให้หมู่พวกเพื่อนฝูงได้เบิ่งครับผม บางทีบางเทื่อคนเอ่อผู้ อ่าบ่เคยเห็นก็สิอยากเห็นนะครับเนาะว่าเพิ่นเจาะจั่งใดขุดจั่งใดไปจั่งใดบ่อยากก็ได้ถ่ายลงหลายอยู่นะครับเนาะเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อครับเด้อ ก็มีนะครับเนาะมีให้เบิ่งครับผม หรือถ้าบ่ซั้นก็รอนะครับเนาะรออีกเป็นเดือนพุ่น <laughs> เดือนสองเดือนปีใหม่แล้วนะครับเนาะก็สิได้ อ่า เอาลงอีกครับผมเอาขึ้นก่อนเดี๋ยวเอาขึ้นก็ได้เห็นครับผมเดี๋ยวบ่อยากสิถ่ายอั่นคลิปอ่า ลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่า อ่ามันเป็นจั่งใดหัวเจาะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวหยัดไทยเบิ่งให้ครับผมมีบัดมีโอกาสเนาะครับเนาะเพราะว่าก็ทั้งเฮ็ดงานนะครับผม ก็บ่เข้าใจก็เดี๋ยวบ่าวหยัดอ่าสิพยายามเว้าให้เข้าใจนะครับเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะบ๊ายบายครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ